สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ทีมงานดีเจอิสระ channel นะฮะ ในช่วงวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ ก็มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ ไม่ธรรมดากันจริงๆนะครับ ปรากฏการณ์ที่สุดแปลกประหลาด นะครับ ในรอบ สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งไม่เคยได้เห็น นะฮะ เพราะว่า เป็นปรากฏการณ์ที่หมอกลงจัดนะครับ รถที่สัญจรไปมาต้องหยุดชะงักนะฮะ เพราะว่าโอ้โห สุดยอดกันจริงๆนะครับ เพราะว่า นี่คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ ไม่เคยเจอ นะครับ เพราะว่า นาน มาแล้วนะฮะ เพราะว่าเหมือนกับ เราอยู่ใน ประเทศ ที่มี หิมะตกมีความหนาวจัด อะไรประมาณนั้นนะฮะ ดูจากสภาพดูจาก หลายๆอย่างนะครับ นี่คือปรากฏการณ์ทางทางธรรมชาติที่แปรปรวน ปรวนแปร เปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนไป นะครับ จากน้ำมือมนุษย์ นะครับ สภาวะ โลกร้อนขึ้น ทำให้สภาพอากาศที่แปรปรวนไปทั่วโลก นะครับ นี่คือเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ นะฮะ ไม่แน่อีกต่อไปก็อาจจะมีหิมะตกก็ได้นะครับ เพราะว่า นะครับ แม้แต่หมอกเนี่ยไม่รู้ว่ามายังไง ในช่วงเช้าวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะครับ ในช่วง เทศกาลปีใหม่ผ่านพ้นกันไปหมาดๆนะครับ ไปดูภาพด้วยกันนะครับ ดูบรรยากาศหมอกลงนะครับ แล้วก็ ดูการสัญจรไปมา ของรถนะครับ ของผู้จัดนี่ก็ ผู้จัดทำนี่ก็ มีโอกาสได้ขับรถด้วยนะฮะ แต่ก็ต้อง นะครับ ขับไปอย่างช้าๆ เพราะว่า นะครับ มองไม่เห็น ทางกันจริงๆนะครับ เพราะว่าต้องเปิดไฟหน้าวิ่ง นะครับ ได้ไปดูด้วยกันนะครับ ไปชมด้วยกัน
หมอกทะเล โอ้ยบ่เอามาให้หยัง ผ่านพก เอาเกียร์สิไป เอา แก่บ่บ่เคยเป็นจั่งซี้